ล่าสุดเพิ่มกำลังซื้อ สี่ร้อย ห้าร้อย บาท สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบห้า ฟังด่วน เดือนมิถุนายน หกสิบห้า นี้รอแจกต่อมีรุ้นหรือไม่สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชม กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่าน ก็มาพบกันในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มีข่าวสารความคืบหน้าจากทางกระทรวงการคลังโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะและก็นายดานุชาพิทยานันท์นะคะเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้พูดถึงการแจกเงินพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคยมีมาตรการก่อนหน้านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งหรือเงินเพิ่มกำลังซื้อที่เป็นโครงการคู่ขนานกันนะคะซึ่งในส่วนตรงนี้ทุกท่านรอคอยการแจกเงินอยู่ต่อเนื่องนะคะก็เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะและแน่นอนเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวนี้พร้อมๆกันค่ะ สืบเนื่องมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะได้รอนะคะสำหรับมาตรการนะคะเพิ่มกำลังซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนนะคะและมาตรการคนละครึ่งเฟสสี่ที่จบลงไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวดีว่าทางกระทรวงการคลังเตรียมจ่อชงนะคะที่จะต่อเฟสห้านะคะซึ่งสองโครงการนี้นะคะเป็นโครงการคู่ขนานกันนะคะถ้ามีโครงการใดโครงการหนึ่งก็จะได้รับพร้อมกันทั้งสองโครงการค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทางกระทรวงการคลังก็ส่งสัญญาณมาแล้วนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสห้าซึ่งก็มีความว่า จะต้องดูงบประมาณก่อนนะคะโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าขณะนี้ยังไม่มีการพิจารณาโครงการคนละครึ่งเฟสห้าเพราะตามหลักการแล้วหากเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว มาตรการเยียวยาต่างๆก็ต้องลดลง ซึ่งกระทรวงการคลังยังไม่มีแผนเสนอโครงการบรรเทาผลกระทบใดๆเพิ่มเติมให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้พิจารณานะคะ รวมทั้งโครงการคนละครึ่งเฟสห้าและเงินเพิ่มกำลังซื้อ ซึ่งนายอาคมกล่าวว่าการกระตุ้นการใช้จ่ายเพิ่มกำลังซื้อต้องพิจารณาตามการฟื้นตัวของการบริโภค ซึ่งกำลังซื้อในประเทศไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายตัว สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่โตมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่ จี ดี พี ก็เป็นบวกเช่นเดียวกับการท่องเที่ยว ซึ่งรัฐบาลกำลังพิจารณาผ่อนปรนมาตรการเดินทางเข้าประเทศนะคะ เพิ่มเติมทำให้การท่องเที่ยวปีนี้น่าจะมีต่างชาติเข้ามาไม่น้อยกว่า เจ็ด ล้านคน รวมทั้งการส่งออกก็ดีอย่างต่อเนื่อง ก็เช่นเดียวกับนายดนุชาพิชยานันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ก็ได้ระบุว่าจะมีโครงการคนละครึ่งเฟสห้าออกมากระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือไม่ต้องพิจารณาในแง่ความจำเป็นของมาตรการนี้ ประเมินร่วมกับการบริโภคการใช้จ่ายของประชาชนและงบประมาณโดยปัจจุบันเม็ดเงินจากพรก.กู้เงินเพิ่มเติม ห้าแสนล้านบาทเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท ยังมีภาระต้องใช้จ่ายเงินในโครงการเศรษฐกิจฐานราก ค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับโควิด ดังนั้นวงเงินที่มีอยู่จำกัด หากจะนำมาใช้ทำโครงการใดๆ จึงต้องพิจารณาให้รอบคอบ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นความคืบหน้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าจะได้รับเงินเพิ่มกำลังซื้ออีกหรือไม่ โครงการคนละครึ่งเฟสห้าจะต่ออีกหรือไม่ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดนะคะนำมาฝากทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ